ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับ คุณผู้ฟังครับในช่วงนี้พาคุณผู้ฟังไปร่วมพูดคุยกันนะครับกับพลตรีหลักแก้วอมโรสถนะครับซึ่งวันนี้นั้นท่านอาจารย์หลักแก้วเนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่เป็นคำคมหรือว่าเป็นสิ่งดีๆข้อคิดดีๆจากนักปราชญ์นะครับกวีชาวไทยของเราเองที่เรียกว่ามีชื่อเสียงระดับโลกเลยทีเดียวนั่นก็คือท่านสุนทรภู่นั่นเองนะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมานั้นอาจารย์ก็ได้เล่าให้ฟังนะครับในหลากหลายประเด็นวันนี้ก็ยังคงมีเรื่องราวที่เป็นคำคมดีๆหรือว่าข้อคิดดีๆนะครับจากท่านสุนทรภู่นะครับมาฝากกันตอนนี้อาจารย์หลักแก้วอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์หลักแก้วครับ
ครับสวัสดีครับคุณสิทธิชัยและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ครับเรายังคงอยู่กันในเรื่องราวของท่านสุนทรภู่กวีเอกของโลกแล้วก็ของไทยเรานะครับอาจารย์ครับ
ครับก็สุนทรภู่นี่ก็ถือเป็นกวีเอกของโลกเราของประเทศไทยแล้วก็มีชื่อที่ได้รับว่าเป็นคนดีคนเด่นระดับโลกแหละครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะขุดเพชรจากท่านสุนทรภู่เอามาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดเพราะว่าการที่ท่านเองได้เกิดมาบนโลกมนุษย์
อืม ครับ ครับ
อยู่ในประเทศเราแล้วก็สร้างวรรณกรรมสร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ดีๆเราก็นำมาใช้เป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิตสิทธิชัยลองฟังประโยคแรกเนี่ยสั้นๆสุนทรภู่ท่านบอกว่าคำผู้ใหญ่ว่าช้าเป็นการยิ่งเนิ่นนานก็ยิ่งเห็นจะคุณสั้นๆแค่นี้
อืม ครับ อืม ครับ
เคยได้ยินไหมภาษิตเราที่บอกว่าช้าเป็นการนานเป็นคุณ
อ๋อเคยได้ยินครับอาจารย์อันนี้
ทำไมช้าเป็นการนานเป็นคุณรู้ไหมเพราะว่า
ครับ
คำว่าเป็นการการแปลว่างาน
ครับ
การงานไง
อืมครับ
ยิ่งเนิ่นนานยิ่งเห็นจะเป็นคุณคุณแปลว่าอะไรความดีจริงๆนะคำว่าคุณเนี่ย เอ้าคุณสิทธิชัยแต่ว่าเราต้องเป็นคนดีนะ
<laughs> ใช่ครับอาจารย์
ถ้าไอ้นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไอ้
<chuckles> ครับ
ถ้าไอ้แล้วมีพยางค์มาต่ออีกสี่ขาเข้ามาเนี่ยยุ่งเลยนะ
<laughs> เออใช่ครับ
ตรงนี้มันก็ไปตรงกับภาษิตที่บอกช้าเป็นการนานเป็นคุณ
อืม
ทำไมช้าเป็นการนานเป็นคุณจะเล่านิทานให้ฟังเรื่องอันนี้พระพุทธเจ้าท่านเล่าเปรียบเทียบให้ฟัง
ครับ
พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าพระราชาพระองค์หนึ่งต้องการที่จะได้ล้อรถที่ไปออกศึกสงครามอะไรต่างๆเนี้ย
ครับ
ก็ให้ช่างเนี่ยไปทำล้อทำรถม้าศึกสมัยโบราณเนี่ยนะเสร็จแล้วช่างบอกว่าใช้เวลา6
ครับ
เดือนทีนี้พอทำไปได้ ไม่กี่นั่นเนี่ยพระราชาบอกว่าทำไมช้าจังเอาเร็วๆหน่อยได้ไหมเอา6 วัน 7 วันก็ได้ช่างก็ทำได้เอา6 วันก็ทำเสร็จ
ครับ
เสร็จแล้วพระราชาก็สงสัยว่าทำไมที่6 วันมันยังเสร็จได้เลยทำไมต้องทำ 6 เดือนทีนี้ช่างก็เอาล้อ6
อืม
เดือนเนี่ยกับ6 วันเนี่ยเอามาเปรียบเทียบกัน
ครับ
ให้พระราชาได้เห็นเอาไอ้6 วันก่อน6 วันเนี่ยพอกลิ้งไปมันก็โซซัสโซเซโซซัสโซเซไง
ครับ
พอถึงจุดหมายก็ล้มกลิ้งลงไปนี่คือล้อ6 วันเอาไอ้ล้อ6 เดือนละเอา6 เดือนที่ว่าเสร็จแล้วเอา6 เดือนมากลิ้งให้ดูโอ้โหพอเริ่มกลิ้งไปล้อ6 เดือนเนี่ยตรงดิ่งเลย
ครับอืม
นิ่งไปเลยเสร็จแล้วไงนะพอถึงจุดหมายปุ๊บหยุดแล้วก็ไม่ล้มนิ่งอยู่ยังไงก็ยังเหมือนมีเบรกเลยอะสิทธิชัยพระราชาถามว่าอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะช่างก็บอกว่าอ๋อไอ้6
ครับ อืม
เดือนเนี่ยมันยังไม่ขูดยังไม่เกลา
ครับ
คือถัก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 6 วันมันก็เสร็จแล้วไงล้อกลมๆแต่ว่ามันยังโคลงเคลงมันยังไม่เกลี้ยง
ครับ
แต่6 เดือนเนี่ยโอ้โหกว่าจะเอาสิ่วเอาค้อนเอากระดาษทรายเบอร์5เบอร์4เบอร์3เบอร์1จนกระทั่งมันนิ่งดิ่งเลยอ่ะพอขัดแล้วเป็นไงเนียนไหม
อืม เนียนครับ
เนียน ก็นี่แหละพอเนียนเสร็จแล้วมันก็จะนิ่งวิ่งมันก็จะไม่แกว่งพอหยุดแล้วมันจะนิ่งเลยพระราชาบอกอ๋อก็เข้าใจแล้ว
อืม ครับ
พระเจ้าท่านก็เปรียบเทียบเหมือนกับคนเราเนี่ยถ้าไม่ได้รับการขัดเกลาซะบ้างมันก็จะวิ่งแกว่งแกว่งเดินแกว่งแกว่งติดคุกติดตารางไปบ้างไปนู่นมานี่มีคุกเป็นบ้านมีสุราบานเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยไปเรื่อย
อือฮึ <chuckles> ครับ
ส่วนใน6 เดือนเนี่ยนิ่งก็คือคนที่มีคุณธรรมจริยธรรมที่เรียบร้อยมีสมองแจ่มใสทำงานคงเส้นคงวาพวกนี้ดียิ่งนานก็จะเป็นคุณเห็นไหมพระพุทธเจ้าแล้วก็เปรียบเทียบเพราะฉะนั้นเห็นไหมที่สุนทรภู่ท่านบอกว่าช้าเป็นการนานเป็นคุณ
อืม ครับ
ก็เอามาเปรียบเทียบสีชัยลองดูใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวนี้คนที่เรียกว่าเร็วๆให้เร็ว
อืม
แล้วเป็นยังไงเคยได้ยินไหมเด็กบ่มแก๊สอ่ะ
อืม ครับอาจารย์ครับ
ทำไมเขาเรียกเด็กบ่มแก๊สสมัยเด็กๆช่วยพ่อแม่ขายกล้วย
ครับ
กล้วยเนี่ยเวลามันดิบอยากให้สุกง่ายๆนี่เดียวใส่ไปในโอ่งเอาพวกผ้ากระสอบเนี่ยมาคลุมแล้วก็ใส่แก๊สไป
ครับ
พอเช้าขึ้นมาเหลืองเลย <laughs> ก็เรียกเด็กบ่มแก๊ส
อืม
คนบ่มแก๊สไงเดี๋ยวนี้สูบมันเร็วๆเร็วๆแต่มันกินอร่อยไหมไม่อร่อย
ครับ
คือกล้วยมันเหลืองจริงแต่มันไม่อร่อยเข้าใจไหมสีชัย
ครับอาจารย์
ก็เหมือนเดี๋ยวนี้เราไปเร่งเด็กไงให้เร็วก็เร็วก็โรงเรียนเช้าเรียนเย็นเรียนเช้าเรียนเย็นเด็กบ่มแก๊สไงพอเด็กมันจบเร็วก็จริงพาสชั้นก็จริงแต่ว่ามันขาดอะไรขาดการอยู่ร่วมกันในสังคมขาดการเมตตากรุณาซึ่งกันและกันขาดแบ่งปันซึ่งกันและกันเนี่ยตรงเนี้ยมันขาดไปเราไปเร่งเกินไปก็ไม่ดีเห็นหรือยัง
ครับ อืม ครับ ครับใช่ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นเป็นมนุษย์เนี่ยมันก็ต้องมีขัดมีเกลาที่เขาขัดเกลาก็คือให้กาลเวลาเนี่ยมันเป็นตัวขัดเกลา
ครับ
มีระเบียบมีวินัย มาขัดเกลามีอะไรต่างๆอันเนี้ยใช่ไหมสิริชัย
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนักเรียนอยู่โรงเรียนเราเป็นทหารอยู่โรงเรียนทหารเนี่ยเขาต้องขัดเกลามีระเบียบมีวินัยตัวยังไงตัดผมยังไงเครื่องแบบเครื่องหมายต้องมันวาวรองเท้าต้องมันปลาบอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม อืม <chuckles> ครับ
ไม่ขัดมายังโดนเลยต้องขัดแบบแมงวันหัวแตกกันแหละถึงจะได้ผ่าน
<chuckles> <chuckles> มาลื่นเลยครับอาจารย์
มาลื่นเลยแมงวันหัวแตก
ครับ <chuckles>
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทำไมต้องขัดรองเท้าทำไมต้องรีดทำไมต้องใส่เครื่องหมายเพราะมันดูสะอาดสะอ้านไงใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้แต่งเครื่องแบบร้อยโทร้อยเอกหรืออะไรก็แล้วแต่โอ้โหเครื่องหมายนี่ชุบอย่างดี แต่ถ้าเครื่องหมายเขียวขึ้นเลยโอ้โหนี่แสดงว่าติดร้อยโทร้อยเอกมา10-20 ปีแล้วเขียวอือเลยใช่ไหม
<chuckles> ยาวนานนะครับครับ
<laughs> ไอ้ไม่ได้ยิ่งนายเขาไม่ให้เลยอ่ะใช่ไหม
อืม <chuckles> ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยช้าเป็นการนานเป็นคุณเนี่ยภาษาไทยง่ายๆถ้าเอาไปแปลงให้ดีก็คือ
อืม
ก็พูดง่ายๆช้าๆได้พาเลี่ยมงามใช่ไหม
ครับใช่ครับ
กินอาหารให้อร่อยต้องใจเย็นๆไปถึงเอ้าสั่งสิต้มยำกุ้งมาอะไรก็ได้ช้าจังเอาแหมต้มยำกุ้งมันก็ต้องมีปรุงมีใช่ไหม
ใช่ครับ
กว่าจะจับกุ้งจะกุ้งอะไรกุ้งแม่น้ำก็ต้องใช้เวลาหน่อยต้อง
อื
เสียเวลาหน่อย
มครับ
นะบีบมะนาวหน่อยใส่อะไรต่างโอ้ยคนไทยนี่ประดิษฐ์ประดอยนี่สุดยอดเรียกว่ากว่าจะตำน้ำพริกถ้วยหนึ่งพวกยุโรปมันสร้างเครื่องบินไปได้ฝูงหนึ่งแล้ว
ครับ <chuckles> ใช่ครับ
ประเทศไทยยังตำน้ำพริกไม่เสร็จเลย
ครับ
คือความเป็นระเบียบเรียบร้อยวัฒนธรรมของใครก็ของมันน่ะใช่ไหม
อืมใช่ครับ
ของเราเนี่ยจะกินจะอะไรต่างฝรั่งก็เรียกฟาสต์ฟู้ดไง
ครับ
อะไรก็รวดเร็วรวดเร็วนะฮอทดอกก็ปื๊ดอะไรก็เวฟเวฟเวฟนะเสร็จแล้วก็มาเลงมาเสงมาเมียมาแม่ก็มารอกันเป็นแถวเลย
อืม
อยากเวฟนักใช่ไหม
<chuckles> ครับใช่ครับ
สารต่างๆเนี่ยมันก็มอบให้เราเสร็จเพราะนั้นช้าเป็นการนานเป็นคุณเนี่ยเอาไปเปรียบเทียบเอาไปใช้การได้หมดช้าๆได้พระสองเล่มก็เป็นการเป็นงาน
ครับ
ยิ่งเนินนานก็จะเป็นคุณเพราะนานเข้ามันก็จะกลายเป็นคุณเป็นคุณงามความดีไงนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆของท่านสุนทรภู่
ครับ
อีกวรรคหนึ่งท่านสุนทรภู่ท่านบอกว่าสว่างอื่นอันใดในอากาศไม่โอภาสเท่าสว่างตะวันฉาย
อืม
แรงสิ่งอื่นเข้มแข็งที่แรงร้ายก็แพ้พ่ายแรงกรรมที่ทำมาเป็นไงศรีชัย
อืม โอ้เห็นภาพเลยนะครับอาจารย์ครับอะไรก็ตามก็ไม่สู้แรงกรรมนะครับอืม
นี่ไงคือ อาจารย์ชอบแบบคือเราก็คัดมาจากเรื่องพระอภัยมณีบางจากอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลยคือท่านจะเล่าเรื่องต่างๆแต่แฝงไว้ด้วยคติธรรมพวกนี้
ครับ ครับ
คนไทยควรจะอ่านเพื่อทำความเข้าใจแล้วก็ดึงคติธรรมตรงนี้เอามาใช้ในการดำเนินชีวิตนะบางทีสุนทรภู่ท่านก็อิงศาสนาอิงคำสอนของพระพุทธเจ้า
ครับ
นะ สว่างอื่นอันใดในอากาศไม่โอภาสสว่างเท่าตะวันฉายก็คือแสงสว่างอะไรมันจะเท่าแสงตะวันน่ะจริงว่า
จริงครับอาจารย์
พอสว่างปุ๊บนี่เขาเปรียบเทียบจากเอาธรรมชาติก่อนนี่คือนักปราชญ์เอกของโลกทั้งหลายในโลกไม่จะเป็นโซเครติสหรือว่าของท่านขงจื้อเหลาจื้อเนี่ยท่านก็จะเอาธรรมชาติเนี่ยมาเปรียบเทียบให้เราเห็นก่อน
ครับ
หรือของพระพุทธเจ้าท่านก็เอาธรรมชาติมาเปรียบเทียบให้เห็น ต่อมาเมื่อเปรียบเทียบแสงอื่นไม่สู้แสงตะวันแล้วพอพูดแรงสิ่งอื่นเข้มแข็งที่แรงร้ายโหแรงที่ว่าร้ายแรง
อืม
แม่แรงหรือว่าอะไรทั้งหลายเนี่ย
<chuckles> ครับ
ก็แพ้พ่ายแรงกรรมที่ทำมาโอ้โหชัดไหม
อืมอันนี้ชัดเจนเลยนะครับอาจารย์ครับ
คือมันร้ายแรงมันไม่เท่าแรงกรรมเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
แรงกรรมนี่เป็นแรงกรรมที่ เราไม่สามารถรู้ได้ว่าในอดีตชาติเราทำอะไรมา
ครับ
แล้วแต่ละชาติกี่ร้อยกี่พันชาติเราก็ไม่รู้อ่ะจริงมั้ย
อืมจริงครับอาจารย์
แม้แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยใกล้จะปรินิพพานท่านยังโดนเรื่องนู้นโดนเรื่องนี้จนกระทั่งเอาเรื่องง่ายๆแค่จะไปตักน้ำนิดเดียวพระอานนท์ไปตัก
อืม
2-3 ครั้งก็บอกขุ่น
น้ำก็ขุ่นนะครับอืม
แต่จริงๆเนี่ยน้ำใส
ครับ
แต่ทำไมทำให้พระอานนท์ดูว่าขุ่น นี่ไงแรงกรรมที่พระเจ้าเคยเลี้ยงวัวแล้วก็ไปตีวัวไม่ให้กินให้น้ำที่วัวจะกินน้ำขุ่น
อืม ครับ
พระเจ้าเกิดเป็นโคบาลเนี่ยเลี้ยงวัวก็เอาไม้หวดไปหน่อยโคไม่ได้กินนะแค่นั้นยังกรรมติดมาจนกระทั่งจะปรินิพพานนี่ไงใครบอกแก้กรรมได้พระเจ้าทำไมไม่แก้เองอ่ะท่านแก้ไม่ได้
ครับ
โดนเทวทัตเอาหินทุ่มเนี่ยจำได้ไหมบนเขาคิชกูฏอ่ะ
อ๋อ ครับอาจารย์
นั่นอดีตชาติท่านก็ฆ่าลูกพี่ลูกน้องลงที่ดินกันท่านยังแก้ไม่ได้เลยแล้วใครบอกจะแก้กรรม
อืม ครับ
พระพุทธเจ้าบอกกรรมเนี่ยแก้โดยการทำความดีทำบุญทำกุศลเยอะๆวิธีแก้ก็คือพอทำบุญกุศลเยอะๆกรรมที่มันจะเล่นงานมันก็จะห่างลงไง
อืม ครับ
หรือว่าบางลงไงเบาลงจริงป่ะ
ครับ ใช่ครับ
เพราะนั้นเนี่ยแรงอื่นจะเข้มแข็งแรงร้ายยังไงก็พ่ายแพ้แรงกรรม แรงกรรมตรงนี้น่ากลัวสิริชัย
ครับ ครับอาจารย์
รู้ไหมน่ากลัวยังไงเพราะเราไม่เห็นตัว เพราะกรรมที่มันทำแล้วเนี่ยมันจะเหมือนกับอะไรเหมือนบุญเนี่ยบุญกับกรรมเนี่ยมันเป็นพี่น้องกัน
ครับ
แต่เจ้าบุญเนี่ยเป็นเด็กดีเป็นคนดี
ครับ
เป็นพี่น้องที่ดีเนี่ยเป็นพี่น้องที่ไม่ดี
<chuckles> ครับ
แต่ถ้ากรรมดีมันก็ดีนะกรรมอะ
ครับ ครับ
แต่ถ้ากรรมเลวร้ายเนี่ยมันก็ติดเราไปเรื่อยแต่รออะไรรู้ไหม
ครับ
รอจังหวะที่เขาเรียกว่ากรรมตัดรอนเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินครับอาจารย์ครับ
เพราะว่ามันมองไม่เห็นไง
อืมครับ
คือเราเห็นคนบางคนใช่ไหมโอ้โหสวยรวยหล่อเงินมียศถาบรรดาศักดิ์สูงส่งเหมือนไม่มีใครทำอะไรได้ แต่พอกรรมเก่าตัดรอนเท่านั้นแหละหัวเลย
อืม ครับ
จบเลยครับบางคนอยู่ๆก็ต้องขับรถไปชนคนตายบางทีก็ต้องขับรถลงน้ำไปขับรถชนกันเห็นไหมมีเยอะแยะเลย
ครับใช่ครับ
นี่เขาเรียกกรรมตัดรอนคือ กรรมมันมีหลายแบบไงสมมุติให้เห็นภาพชัดๆศรีชัยเคยใช้ตะเกียงไหมตะเกียงสมัยโบราณ
เคยใช้อยู่ครับอาจารย์
ที่มีไส้ตะเกียง
ครับแล้วก็ใส่น้ำมันอยู่ข้างใต้ครับ
อันนี้ทางพระท่านก็สมมุติไว้ว่าชีวิตคนเราเหมือนตะเกียง
ครับ
ไอ้น้ำมันเนี่ยเหมือนบุญกุศลที่หล่อเลี้ยงไส้ไส้นี่ก็คือไข
อืม
อายุไขของเรา
ครับ
ทีนี้ตะเกียงเนี่ยมันมีไส้กับน้ำมันใช่ไหม
ใช่ครับ
พอไส้หมด ตะเกียงดับไหม
ดับนะครับอาจารย์อืม
ดับ อ้าวไส้ยังมีอยู่แต่น้ำมันหมดดับไหม
น้ำมันหมดก็ดับอยู่นะอาจารย์
หมดบุญไง
หมดบุญครับ
แต่ทีนี้อ้าวน้ำมันก็ยังมีไส้ก็ยังมี
อื
อ้าวอาจารย์จะถามว่าตะเกียงดับได้ไหม
ม ถ้ามีคนเป่า <chuckles> อาจารย์
ไส้ก็มีไงน้ำมันก็มีไง
ไส้ก็มีแล้ว มันก็ไม่น่าจะดับได้นะครับอาจารย์ครับ
ไม่ต้องเป่า ไส้ดับได้คืออะไร
ครับ
ลมพัดไง
อ๋อลมพัดใช่ครับอาจารย์
ไอ้ลมพัดเนี่ยเขาเรียกกรรมตัดรอน
อ๋อ
คือมันไม่รู้มาจากไหนพรวดเดียวดับเลย
ครับ
สมัยเด็กๆไม่มีไฟฟ้าใช้อาจารย์ก็ใช้จุดเทียน
อ๋อ ครับ
จุดตะเกียงดูหนังสือพอลมมาเนี่ยพึบเลย
ดับหมดเลยนะครับ
ไอ้ลมมานี่แหละเขาเรียกกรรมตัดรอนซึ่งมันไม่รู้เหนือรู้ใต้เลยอยู่ๆก็พึบเลย
<chuckles> ครับ
แต่ถ้าน้ำมันจะหมดเราก็เติมแต่ถ้าไขมันจะหมดไส้จะหมดเราก็เปลี่ยนไส้ใหม่
ครับ
นี่คือเรารู้เราเห็นไง
ใช่ครับ
ใครอยากจะอายุยืนยาวเราไม่รู้เราก็ทำบุญไว้ บุญก็คือเติมน้ำมันน้ำมันก๊าซเนี่ยแหละเติมเข้าไปเปลี่ยนไส้เราก็ทำบุญทำกุศลเข้าไปเยอะๆอันนี้เติมแต่ถ้ากรรมมันตัดที่เราทำมันแรงอะแรงกว่าสิ่งที่เราทำไว้อันนี้ช่วยไม่ได้ละ
อืม อืม ครับ
กรรมมันตัดรอนไงเหมือนคนที่อยากไปที่ชอบที่ชอบแล้วพระเจ้ารู้ว่าถ้าเกิดไปเทศเขาจะได้โสดาบันท่านก็จะไป
ครับ
เทศปุ๊บแล้วถึงออกไปวัวขวิดตายมั่งตกมาตายมั่งหรือว่าเป็นอะไรตายเขาก็ขึ้นสวรรค์ไปแล้วเพราะได้โสดาบันแล้วใช่ไหมศรีชัย
อืม ใช่ครับอาจารย์อืม
เนี่ย อย่าไปประมาทเพราะฉะนั้นชีวิตเนี่ยพระเจ้าก่อนปรินิพพานก็บอกว่า สู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปชีวิตไม่แน่นอนจงใช้ชีวิตดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทพอไม่ประมาทเนี่ยทำไมพระเจ้าเอามาทิ้งท้ายท่านบอกเหมือนรอยเท้าช้าง
ครับ
สัตว์ใดๆในโลกเนี่ยมันก็จมอยู่ในรอยเท้าช้าง รอยเท้าช้างมันใหญ่ที่สุดไงในบรรดาสัตว์ทั้งหลาย
อืม ครับ
ยกเว้นไดโนเสาร์นะ
<chuckles> ครับ
ใช่ไหมเดี๋ยวสิ่งก็สิ่งแรกเนี่ยมันก็ต้องไปลงในรอยเท้าช้างพระพุทธเจ้าจึงเปรียบเทียบความประมาทเหมือนกับไอ้รอยเท้าช้างมันใหญ่
ใช่ครับ ครับ
ถ้าเราไม่ประมาทได้มันก็จบเลยนะทุกเรื่องเลยเอาสีชัยลองดูสิ
ครับ
ใช้เงินเป็นก็ไม่เป็นหนี้
อืมใช่ครับ
ใช้ชีวิตเป็นก็ไม่ต้องไปตายกลางถนนไปชนเขาตายถ้าไม่ประมาทใช่ไหม
ใช่ครับ
รถเนี่ยสมัยปัจจุบันรถยนต์เนี่ยให้มีกลไกที่เตือนก่อนชนอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่
อา
สู้สำนึกของมนุษย์ไม่ได้หรอก
ครับ
ถ้ามนุษย์มีสำนึกดีๆขับดีใช่ไหม
ครับ
ไม่งั้นนะถ้ารถดีๆหมดมันก็ไม่มีการชนไม่มีการตายเกิดขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่มันตายเพราะประมาทกินเหล้านี่ก็ประมาทแล้วเพราะอะไรเพราะกินเหล้ามันขาดสติไง
อืม ครับ
พอขาดสติขับรถมันก็ชนตะลุมบอลไปเลย <laughs> นี่แม้วรรคที่สองเป็นไง
ใช่ครับ ครับ
แต่ละวรรคมา อีกสักวรรคหนึ่งสุนทรภู่ท่านก็สอนไว้ อันหนึ่งมีทรัพย์มีสี่ส่วนให้ควรแบ่งสองส่วนแจงแจกใช้ตามปรารถนาอีกส่วนหนึ่งซื้อเสบียงเลี้ยงอาตมา ส่วนหนึ่งอย่าหยิบใช้ไว้กับตน
ครับ
จริงๆก็มาจากพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้แหละสามสี่ส่วนจำได้ไหมหลักการใช้ในขีปฏิบัติของพระพุทธเจ้าใช่ไหม
ครับใช่ครับ
แต่สุนทรภู่ก็ ท่านก็บวชเนี่ยบวชพร้อมๆกันรัชกาลที่สี่เนี่ย
ครับ
นะพอรัชกาลที่สามขึ้นรัชกาลที่สี่ก็บวช
อืม
สุนทรภู่กับสมเด็จโตก็ <laughs> แตกกระจุยกระจายกันไปสมเด็จโตก็ไปพม่าบ้างแปลงหน้าแปลงอะไรต่างพอรัชกาลที่สี่ขึ้นสมเด็จโตก็กลับอะไรเงี้ยใช่ไหม
ครับ อืมครับ
สุนทรภู่ท่านก็เป็นนักปราชญ์ท่านหนึ่ง วีเอกเป็นทั้งนักปราชญ์อันหนึ่งทรัพย์มีสี่ส่วนให้ควรแบ่งคล้ายๆของพระพุทธเจ้านะสี่ส่วนจำได้ไหม
ใช่ครับอาจารย์ครับจำได้ครับ
สองส่วนแจงแจกใช้ตามปรารถนาอ้าวศรีชัยสองส่วนก็ 50%
ครับ
ศรีชัยก็ใช้ไปมีเงินเดือน 40,000ก็ใช้ 20,000นะ
อืมครับ
อ้าวสมมตินะสมมติใช้ไป 20,000คือสองส่วนเนี่ยใช้อะไรมั่งค่าน้ำค่าไฟค่านู่นจิปาถากินอยู่หลับนอนค่าเช่าบ้านอะไรก็แล้วแต่เอาสองส่วนต้องใช้ไงมันไฟบังคับไม่ใช้ไม่ได้ไม่กินไม่ได้ไม่ซื้อไม่ได้
ครับ
อีกส่วนหนึ่งซื้อเสบียงเลี้ยงอาตมาหมายความว่าไงก็เสบียงเลี้ยงไงเลี้ยงพระก็ได้เลี้ยงพ่อแม่ก็ได้แบ่งปันใช้จ่ายเลี้ยงลูกน้องให้คนอื่นก็ได้ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
เนี่ยซื้อเสบียงอาตมาไม่จำเป็นต้องพระอย่างเดียวนะ <laughs> นะ
<chuckles> ครับ
ก็คือให้พ่อได้ไหมให้แม่ได้ไหมให้พี่ป้านะผู้มีพระคุณอะไรอย่างเงี้ยนะซื้อเสบียง
ครับ
ส่วนหนึ่งอย่าหยิบใช้ไว้กับตนไอ้ส่วนหนึ่งอ่ะ ไม่ต้องไปบอกว่าเท่าไหร่นะเขาบอกเป็นส่วนสองส่วนอาจจะสมมติเมื่อกี้ 40,000 อ่ะสองส่วนอาจจะเป็นใช้ตามปรารถนาใช้10,000ก็ได้จริงป่ะ
ครับใช่ครับ
อีกส่วนหนึ่งซื้อเสบียงอาจจะใช้ 20,000 อีกส่วนหนึ่งเก็บไว้กับตนเก็บไว้สัก10,000หรือเก็บ 5,000 ก็ได้จริงว่าเก็บส่วนหนึ่ง
อืม
ท่านบอกส่วนหนึ่งเนี่ยมันไม่รู้เท่าไหร่แต่ว่าแบ่งเป็นส่วนๆไปไอ้สองส่วนก็เอาไปใช้อีกส่วนหนึ่งก็เลี้ยงพ่อแม่ปู่ย่าตายายแขกใครไปมาบ้านซื้อของเลี้ยงอะไรเงี้ยอย่าหยิบใช้ไว้กับตนนี่ส่วนหนึ่งก็คืออะไรอาจารย์เคยพูดเรื่องมหาเศรษฐีแห่งบาบิโลน
ใช่ครับ ครับ
อาคัตน่ะ
ครับ
นั่นแหละดูมาหลายสิบปีแล้วดีจังเลยเขาให้เก็บ
อืม
10% จากเงินที่หาได้
ครับ
โอ้สีชัยลองเก็บเอาอาจารย์เก็บไว้ตั้งแต่พออ่านเรื่องเศรษฐีบาบิโลนก็ลองเก็บ 10% บ้าง 20% ตอนนั้น
ครับ
เงินเดือน 10,000 20,000 30,000 40,000 50,000 ก็ลองเก็บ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 โอ้โหอย่าเอามาใช้นะพอใช้เดี๋ยวมันจะหมดไง
ครับ
มันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นพอเกษียณแล้วก็มีพออาศัยได้สบายเลยใช่ไหม
อืมใช่ครับ
นี่ก็คือส่วนหนึ่งหยิบไว้ใช้ไว้กับตน ก็คืออาจจะ 10% ก็ได้ที่ใช้ 15 ถึง 20แต่อย่ากระเบียดกระเสียนจนเกินไป
ครับ
เหมือนกับเราขี้เหนียวไง
ครับ
ปลาทูตัวหนึ่งซื้อมาแล้วก็ดมแล้วดมอีกก็ไม่กล้ากินกลัวหมดอันนี้ก็เกินไป
<chuckles> ครับ
เพราะเงินเดือนที่หลวงให้มาเราก็ถ้าใช้เป็นมันก็อยู่ได้นะ
อืมครับ
หลายคนเป็นนายทหารอยู่ไม่ได้ไปถามสิบเอกมั่งไปถามจ่าแต่เขาอยู่ได้ยังไง
อืมครับ
บางคนเราส่งลูกไปเรียนเป็นปริญญาตรีโทเอกเยอะแยะไปใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักกินรู้จักเก็บรู้จักใช้แต่ต้องเก็บ พอยิ่งเป็นข้าราชการถ้าไม่เก็บไว้จบเลย
ครับ
ต้องเก็บไม่งั้นก็ไม่พอ เมื่อก่อนสมัยรับราชการต้องมาแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้
<chuckles> ครับ
ทำโครงการอาหารกลางวันให้กินบ้างทำซื้อของราคาถูกมาให้ใช้กันบ้างอะไรเงี้ยก็ต้องช่วยกันเพราะว่าอะไรเงินเดือนเขาน้อย
ครับ
อย่าว่าแต่เขาน้อยเลยอาจารย์จบรับราชการก็เงินเดือน1,000 2,000เท่านั้นเอง
ครับ
2,000 กว่าบาทน้อยไงมันไม่เยอะอะไรเท่าไหร่
ครับ
ราชการก็อย่างนี้แหละแต่เราก็เก็บเอาไว้ให้ตอนหลังเกษียณไงมีบำเหน็จบำนาญไง
อืม ครับ
ที่กินกันนานๆเนี่ยบำนาญเขาให้กินกันนานๆไม่ ซดสมดเลยไม่ได้นะ
อืมครับ
เนี่ยเห็นไหมสุนทรภู่ท่านก็เอาคำของพระเจ้าเนี่ยมาเขียนเป็นโครงเป็นกลอนให้เราได้เสพได้ใช้กันแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ได้ อีกสักท่อนหนึ่งวรรคสุดท้าย
ครับ
จึงแกล้งตัดคำว่าธรรมดาวิสัยสามัญทั่วทุกตัวคน ที่รักกันสรรเสริญเจริญสั้น ที่ชังนินทาแถลงทุกแห่งหนการทั้งหลายร้ายดีมิได้พ้น จะกลัวคนครหาว่าอะไรโอ้โหเป็นยังไง
อืม ครับ
มีไหมพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่มีใครไม่ถูกนินทา
ใช่ครับถูกต้องครับอาจารย์
นินทากาเลเหมือนเทน้ำเทท่าเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินครับ
แปลว่าอะไรนินทาแปลว่าไหล
ครับ
มันไหลไปเรื่อยไหลมาแล้วนี่ สีใจลองนินทาผู้บัญชานี่ไหลเรื่อยๆเมียนินทาผัวก็ไหลเรื่อยๆผัวนินทาเมียก็ไหลไปเรื่อยมันสนุกปากแต่จริงๆมันเป็นเขาเรียกว่าอุปกิเลสอันหนึ่งนะพวกนินทากาเลมันเทน้ำเทท่าไงที่เขาบอกอะ
<chuckles> ครับ ฮะ ครับ
เทมันไหลไปเรื่อยไหม
ไหลไปเรื่อยนะครับ <chuckles>
ธรรมดาสามัญทั่วทุกตัวคนที่รักกันสรรเสริญเจริญสั้นโอ้เวลารักกันก็สรรเสริญนายยอดนายเยี่ยมยิ่งใหญ่ถูกครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน
อืม ครับ
เจริญเลยโอ้โหแต่พอไม่ให้สองขั้นไม่ให้ยศถาบรรดาศักดิ์เอาละ
<chuckles> <chuckles> คนละเรื่องเปลี่ยนเป็นคนละเรื่องเลย <chuckles>
เอาละ ที่ชังกันนินทาแถลงทุกแห่งหนโอ้ยนายนี่มันไม่ดีเลยอย่างโน้นอย่างนี้เห็นไหม
ครับ
แต่ถ้าพอให้ยศถาบรรดาศักดิ์สุดยอดนายนี่ไม่มีวันนี้พอพี่ให้เนี่ยสรรเสริญ
อืมครับ
ทำไมชอบโอ้โหพี่ไม่ให้ก็เอาละนินทาแถลงทุกแห่งหน
<chuckles> ครับ
การทั้งหลายร้ายดีมิได้พ้นจะกลัวคนครหาว่าอะไร
อืม
คือท่านบอกว่าไม่กลัวคนนินทา พระพุทธเจ้าบอกตราบใดที่ไฟยังมีควัน ก็ไม่สิ้นคนนินทาชัดนะ
ชัดเลยนะครับอาจารย์
ตราบใดที่ไฟยังมีควันมีไหมไฟที่ไม่มีควันเนี่ยมันมีในนั้นแหละไม่รู้ไฟไหม้ทูกไหม้อะไรเตาแก๊สแน่ๆมันก็มีควัน
ครับ
มันก็ไม่ต้องกลัว การนินทาว่าร้ายพระพุทธเจ้าเนี่ยนิพพานมากี่ปีละ 2,600 ปี
ครับ
ถามสิทธิชัยทุกวันนี้ยังมีคนนินทาพระพุทธเจ้าไหม
ก็เคยได้ยินอยู่นะครับอาจารย์อืม
เอ้าก็ดูรูปปั้นพระพุทธรูปคนยังนินทาเลยใช่ไหม
อ๋อใช่ครับอาจารย์ครับ
โอ้นี่หูยานเนี่ยตาทำไมกดลงต่ำทำไมไม่พูดอะไรเลยขอหวยก็ไม่บอก
<chuckles> อ๋อ ครับ
หรือว่าเอ๊ะทำไมท่านหัวโตทำไมตัวเบี้ยวเนี่ยนินทาท่าน
อืม
บาปแท้ๆเลยพวกนี้
ครับ
ตกนรกไม่รู้ตัวเลยนะ
อืมใช่ครับอาจารย์ครับ
เพราะฉะนั้นที่รักกันก็สรรเสริญที่ชังกันนินทาแถลงทุกแห่งนะโลกเรานี่ใครนินทากาเลก็เอาหูไปนาตาไปไล่ซะมั่ง
ครับ
พระพุทธเจ้าบอกว่าให้ทำตัวมันค้องแตกไม่ใช่ท้องนะค้องระฆังแล้วจะมีความสุขเข้าใจไหมค้องแตกค้องแตกมันตีไม่ดังไงมันก็สบายพระพุทธเจ้าบอกใครทำตัวประดุจดังค้องแตกพวกท่านก็ใกล้นิพพานเข้าไปแล้ว
อืม ครับเข้าใจครับอาจารย์ อืมครับ
เพราะนั้นเอาไปใช้ได้นะเป็นประโยชน์นะศิริชัย
ครับ ได้ครับอาจารย์ครับก็เป็นเรื่องราวที่มีประโยชน์ที่นำมาฝากกันวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านพลตรีหลักแก้วอมโรสถนะครับที่ร่วมพูดคุยและก็ให้ข้อคิดดีๆแบบนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันนะครับในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน 1377 เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน